ฉันคือ The Flash ทำไมเสียงกูเป็นแบบนั้นวะ ผมจะบอกให้นะ ถ้าทุกคนเล่น2เซตนี้ เอ๊ะ ไม่ใช่2เซตนี้สิ ถ้าทุกคนเล่นเป็นหมวกตัวนี้ หรือว่าหมวกตัวนี้ ทุกคนจะวิ่งเร็วขึ้น 100 เท่า และทุกคนจะกลายเป็น The Flash และทำไมผมต้องพูดถึง The Flash ก็เพราะว่าผมเล่นการใช้เผ่ามิง V4 ขั้น 10 เอ๊ะ ไม่ใช่ขั้น 10 ขั้นไหนไม่รู้จำไม่ได้ นั่นแหละครับคนดูจึงทำให้ผมได้กลายเป็น The Flash ก่อนอื่นเลย เราต้องกดเผาแล้วกดวิ่งลองดูเผื่อมันจะเร็วแบบเร็วแค่ไหนนะ The Flash มาแล้ว เจ้าทำอะไรอยู่ มาดอกจาก safe zone แล้ว ต้อง search สาย มานี่ เมเกนซอปร้านบริการจำหน่ายไก่ตันราคาสุดคุ้ม ไก่ตันการันตี 6 หมัด ไก่ตัน 6 หมัดโมจิตื่น ไก่ตันเผา V4 การันตี 6 หมัด ไก่ตันเผา V4 tier 10 การันตี 6 หมัด การันตี V4 tier 10 กล่องสุ่มไก่ตัน V4 ขั้น 2 และยังมีกล่องสุ่มไก่ตัน V4 ขั้น 3 มีโอกาสได้ V4 tier 10 ไม่มีเกลือ โคตรถูก และนอกจากนั้นยังมีสินค้าพิเศษ ไก่ตันอนิเมะผจญภัย การันตีเวล 25 บวก และยังมีสุ่มเพชร 20K ไปจนถึง 100,000K อีกด้วยนะครับคนดู และนอกจากนั้นยังมีกล่องสุ่มเพชรอนิเมะผจญภัย 20K ไปจนถึง 100,000K อีกด้วยนะครับ เพียงแค่ราคาแค่ 1 บาทนั่นเอง อย่าลืมมาจัดกันด้วยนะครับคนดูที่ร้านเมเกนช็อปลิงก์และเพจติดต่อจะอยู่ตรงใต้คลิปนี้ เฮ้ยมันมีผลพาส2ตัวเลยนี่หว่า มาดิ มาดิ เฮ้ยกูโดนกูโดนกูโดน เฮ้ยมันลุมผมมันลุมผม กูพิ้วกูพิ้วแล้วกูพิ้วยังไงล่ะ มึงก็มาเถอะ และกูก็เผา มึงตายแน่ไอ้พวกนี้มึงตายเสร็จกูแน่นั่นแหละ มึงมาดิ ตาย มาเหลือแค่มึงแล้วมา มึงมานี่ มึงมานี่ ตายโอ้โหแทงยับไอ้เหี้ย อะโปใช่ไหม มันใช่โปไหม โปเออใช่โปเป็นไงล่ะโอ้โหเซตนี้มันพิ้วจริงๆไอ้เหี้ยแบบ ศัตรูแทบมองไม่เห็นอ่ะทุกคนมันเร็วเกินเออ อะไรเอ่ย ตาย มันโหดจริงๆเลยว่ะ มา มึงมา ตาย โอ้โหโคตรเดือดไอ้เหี้ยคิวยับทำไมโปรมันเยอะจังวะมันบินว่อนไปหมดเลย มาอีกแล้วสตันมึงจะไปไหนมึงวิ่งหนีไปไหนโอ้โหไซบอก V4 โอ้โหเฮ้ยมันเปิด PB โอเค แบบนี้แหละพี่ชอบ มันเข้า มึงเข้ามาทำไมอะมันหาย มึงอยู่ไหนอ๋อนี่ไง ทำไร มันทำอะไรของมันอ่ะคุณดู นี่โดนซะ คอมโบมาแล้วนะ นี่ มา ตาย โอ้มันโหดจริงๆเลยวะไอเอ็มเนี่ยมันโหดเหลือเชื่อ ทั้งโหดทั้งเดือดคนดู เดือดปุ๊ดปุ๊ดเดี๋ยวตอนนี้ร้อนจัดๆเลย <laughs> ไม่ใช่เดือดเกมเลยแต่มันเดือดตัวเองเนี่ยมันร้อนมากเลยเนี่ยบรรยากาศเท่าไหร่วะเนี่ยองศาจะแบบน่าจะแบบ30 35ขึ้นได้อยู่นะตอนเนี้ยมันแปลกๆนะตอนนี้มันวิ่งเร็วแปลกๆว่ะคนดูไอ้เกินว่ะเกินว่ะ โดนเปิดไม่รู้ตัวก็มาดิ ก็มาดิ มึงจะไปไหนล่ะ มึงหลบหนีกูไม่ได้หรอกกูใช้หมวกกันน็อกอยู่รู้จักป่าหมวกกันน็อกเด็กแว้นน่ะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยเกือบตาย กูโดนโอ้ย อุ้ยเอ็นนี่มันเอามืออยู่นะมันตึงเอามืออยู่นะตัวเนี้ยอะไรมึงทำอะไรของมึงอ่ะ มึงก็ส่งมาดิ นี่โดน <laughs> เฮ้ยบั๊กเฮ้ยบั๊กหรือเปล่า เฮ้ย กูกดเกตกูกลายเป็นเดอะแฟลชแล้วตอนเนี้ย มึงมานี่ มึงหนียังไงก็หนีไม่รอดจังหวะนี้ เฮ้ย มันอยู่ไหน ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งมัวไปหมด มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน มันหนีได้ นี่ เป็นไงล่ะหนียังไงก็หนีไม่รอดกูนี่มันเดอะแฟตจริงๆโอ้โห คลิปนี้จาก 12.1 กลายเป็น 12.2M เหลือเชื่อคลิปนี้ไม่ใช่คลิปล่าค่าหัวนะครับเป็นคลิปที่เกรียนคนก็เลยก็ว่าได้นะ